สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับผม ซึ่งจุดหมายปลายทางในวันนี้ของผมนะครับ ผมจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมในวันนี้คือสะพานแขวน ที่วัดใหญ่สมุทรสงครามนะครับผมเป็นสะพานแขวนที่ตั้งอยู่ ริม ปากคลองแม่น้ำแม่กลองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ เพิ่งเปิดให้ นักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับผม แต่สะพานก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังเสร็จไม่สมบูรณ์ 100% นะครับผมแต่สามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ ซึ่ง จุดชมวิวนะครับ สามารถดูได้ 360 องศานะครับ รอบๆตัว ปากน้ำแม่กลอง สะพานนี้ทอดยาวข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพตอนพระอาทิตย์ตกนะครับผม เห็นเขาว่า ช่วงตอนเย็นๆเนี่ยบรรยากาศแล้วก็พระอาทิตย์ตกเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับผม แต่ก็ ด้วยเรื่องอากาศนะครับ ช่วงนี้ฝนตก นะครับ อาจจะมีเมฆบางครั้งในช่วงนี้อาจจะถ่ายรูปออกมาไม่ได้สวยนะครับ บางทีอาจจะมีเมฆบดบัง ดวงอาทิตย์นะครับผม ถ้าใครไปก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม และจุดชมวิวที่นี่นะครับ เปิดให้บริการฟรีนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ เดินดูชมบรรยากาศชม วิวรอบๆตัว สะพานกันได้ นะครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม เวลาเรือผ่านก็จะโยกๆหน่อย ผมเดินทางมาในวันอาทิตย์นะครับผมในวันที่ 28 นะครับ กันยาปี 2568 นะครับ ก็ นักท่องเที่ยวชาวเมียนมานะครับ จะเยอะมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของเขานะครับผม แล้วก็บริเวณโดยรอบสมุทรสงครามนะครับ ก็มี แรงงานนะครับเพื่อนบ้าน เยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจากการเดินทางมาในระยะ ทางที่ไม่ไกลจากที่ทำงานนะครับ พวกเขาเลือกที่จะมาที่นี่นะครับ ถ้ายังไงนะครับ แนะนำให้มาวันธรรมดาจะดีกว่านะครับผม สะพานนี้เป็นสะพานเดินนะครับผมมีความยาวนะครับ 118 เมตรนะครับและมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรนะครับผม และขึงด้วยลวดสลิงนะครับประมาณ120 เมตรนะครับ สะพานนี้เชื่อมต่อนะครับ จากด้านหลังของกรมป่าไม้สมุทรสงครามนะครับมาที่ วัดใหญ่ สมุทรสงครามนะครับผม ที่นี่ยังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่นะครับผม ถ้ายังไงถ้าใครสนใจก็เดินทางมาได้นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผม ตรงนี้ผมเดินกลับนะครับขาไป ทางฝั่งวัดใหญ่นะครับผมแล้วก็ จะเดิน ยาว พอเวลามีเรือมาเนี่ยรู้สึกโคลงเคลงโคลงเคลงนะทุกคน <laughs> นะ โงนเงนโงนเงน เอาเข้าจริงก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ ข้างบนนู้นผมไม่กล้าขึ้นไปนะครับ มันเสียวนะทุกคน <laughs> ผมเป็นโรคกลัวความสูงนะครับก็เลยเก็บมุมล่างแล้วกันนะ มันจะได้ ไม่วาบวิวเอ้ยไม่เสียววาบ นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครจะเดินทางมาทางสมุทรสงครามนะครับเส้น พระราม2ก็ได้นะครับหรือมาทางฝั่งดำเนินนะครับก็ได้นะครับผม ได้ทั้งสองทางนะครับ นี่พระพุทธรูปกำลังสร้างนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จอันนี้มาดูข้อจำกัดใน สะพานนิดนึง ข้อกำหนดในการใช้สะพานนะครับขึ้นได้ไม่เกินครั้งละ50คน จากเท่าที่ดูน่าจะเกินนะครับ ก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับเปิดเวลา 8:30 นนะครับถึง 17 นาฬิกานะครับผมวันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิด 8 นาฬิกาถึง 18นะครับผมนี่ ก็ เด็กนะครับต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับผมแล้วก็ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาขึ้นมารับประทานข้างบนนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกฎข้อบังคับของการใช้สะพานที่วัดใหญ่ นะครับสมุทรสงครามนะครับผม แล้วก็ที่วัดใหญ่นี่ตอนเช้ามีตลาดนะครับมี ของกินอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่มีของกินนะครับ มีของกินหลากหลาย มีขายเยอะเลยนะครับผม ครับผมทริปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ายังไงถ้าใครรักชอบพอในคลิปที่ผมนำเสนอก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ